เราจะมาทำความสะอาดฝาผนังให้ดูนะคะ จุ่มน้ำฟองน้ำมหัศจรรย์มิสซิสว้าวอันนี้เราตัดแบ่งครึ่งมานะคะ จุ่มน้ำ บิด แบบนี้นะคะ นี้ แล้วก็ ขัดให้ดูนะคะ นี่คราบดำๆนะคะ ที่ฝังแน่นอยู่ค่ะ เราก็จะมาใช้ฟองน้ำก้อนนี้ทำความสะอาดกันนะคะ ค่อยๆขัดค่ะ จากคราบที่ฝังแน่นมานานแล้วค่ะ เราไม่ค่อยได้มาเช็ดตรง เห็นไหมคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ คราบสกปรกฝังแน่นก็หลุดออก ประหยัดเวลาไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะค่ะ เพียงฟองน้ำมหัศจรรย์มิสซิสว้าวของเราก้อนนี้เพียงก้อนเดียว คราบสกปรกฝังแน่นแค่ไหนก็ลบออกค่ะ เห็นไหมคะ ความมหัศจรรย์มิสซิสว้าวว้าวจริงๆค่ะ นี่ดำอย่างนี้นะคะ ดำอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะมาล้างนะคะ ล้างออกค่ะ เห็นน้ำไหมคะ น้ำดำปีเลย แล้วก็จะมาล้าง แล้วก็บีบเอาก็ได้ค่ะ เพราะเราแบ่งครึ่งเอา บีบนะคะ แล้วเราก็ มาเช็ดซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ขาวสะอาดแล้วค่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง ขาวสะอาดว้าวว้าวอย่างสดใสน่าทึ่งมากค่ะ ด้วยฟองน้ำมหัศจรรย์มิสซิว้าว เพียงก้อนเดียว ก็สามารถเอาคราบสกปรกฝังแน่นได้อย่างหมดจดค่ะ นี่ ว้าวขนาดนี้ แล้ว คุณจะไม่ลอง หรือพิสูจน์ฟองน้ำมหัศจรรย์วิชิตว้าว ก้อนนี้กันดูหรอคะ ใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่าย 10 ก้อน 350 บาทค่ะ ตอนนี้ ขจัดคราบสกปรกฝังแน่นได้อย่างลึกล้ำ มหัศจรรย์สมคำล่ำลือค่ะ ตอนนี้ปังปังมากค่ะสำหรับฟองน้ำมหัศจรรย์มิชิตว้าวของเรานะคะ นี่ ว้าวขนาดนี้นะคะ คุณจะรออะไรกันอยู่คะรีบๆทักมาค่ะ บ๊ายบาย